วันนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะครับที่ถือว่าเป็นวันสำคัญสุดๆนะฮะวันนี้ในช่วงค่ำๆต้องรอดูว่าตลาดจะเฉลยออกมายังไง ตลาดหุ้นสหรัฐจะ dump ใส่หรือว่าจะพัมใส่นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลในอดีตอาจจะพัมก็ได้นะเพื่อนๆนะตอนนี้คนกลัวมากๆบางทีมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เราคิดหรือว่าพอคนกลัวคนขายออกไปหมดแล้วมันอาจจะขึ้นสวนก็ได้นะครับเป็นเพราะอะไรคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข้อมูลว่าเกิดสงครามเมื่อไหร่มักจะพัมเมื่อนั้นนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กันก่อนเลยแล้วกันนะครับย้อนหลังกลับไปหกสิบปีว่าเวลาที่เกิดสงครามต่างๆนะครับตลาดหุ้นสหรัฐ react ยังไงนะครับซึ่งเราก็มองแหละนะว่าเฮ้ยถ้าหุ้นสหรัฐมันไปได้เนี่ยมันอาจจะส่งผลให้คริปโตอาจจะพัมก็ได้นะครับอารมณ์เหมือนช่วงโควิดที่เวลา recovery กลับมามันก็กลับมาทุกอย่างเลยนะครับนะหุ้นทองคำนะครับนะ บิตคอยน์ altcoin ต่างๆก็พัมขึ้นมาในช่วงหลังโควิดนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูนะฮะ Vietnam War เพื่อนๆพัมนะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะการบุกรุกนะครับ invasion ต่างๆเกิดขึ้นปุ๊บหุ้นสหรัฐพัมกระจุยนะฮะตอนปี หนึ่งเก้าหกสี่ ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Gulf War เกิดอะไรขึ้นครับพัมนะครับนะหรือว่าเวลาที่มีภาวะสงครามโอเคแหละมีการ dump ก่อนอยู่แล้วเพราะว่าคน panic คนกลัวนะครับหลังจากนั้นพัมอัฟกานิสถานนะครับพัมแต่ก็โอเคระยะยาวร่วงนะแต่หมายถึงว่าหลังเกิดสงครามเนี่ยพัมนะฮะตอนปี สองพัน นะครับอิรักนะครับตอนปี สองพันสาม นะครับ สองพันสอง สองพันสาม พัมนะฮะแล้วก็ไครเมียนะครับนะตอนปี สองพันสิบสี่ ก็คือพัมก็เลยเรียกว่าพัมกันแทบจะทุกตัวนั่นแหละนะครับนะเวลาที่เกิดภาวะสงครามนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะเฉลี่ยเฉลี่ยนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย performance นะครับย้อนหลังกลับไปนะครับนะถ้าเราดูเกิดสงครามตั้งแต่ถ้าเราดูตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เลยนะย้อนกลับไปตั้งแต่ Pearl Harbor เลยนะฮะโอ้โหเฉลี่ยเนี่ยอ่าโอเคนะครับหนึ่งเดือนนะครับนะบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ หก เดือนบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าส่วนใหญ่แล้วช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีการ drop ลงมาของราคาค่อนข้างเร็วนะครับ sharp หรือว่าชันมากๆแล้วค่อย recovery กลับไปเป็น V shape เลยนะครับอันนี้คือเกิดขึ้นกับในช่วงหลายๆปีก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรอบนี้เราคงจะตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นเหมือนอย่างรอบๆก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ถ้ามันจะเป็นเหมือนอย่างรอบก่อนหน้านี้ราคาจะพัมสวนความรู้สึกของใครหลายๆคนบางทีมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้นะครับซึ่งหลายๆครั้งมันเป็นแบบนั้นหรือว่าพัมสวนกับสิ่งที่เราคิดนะครับเกินครึ่งอะพัมสวนกับสิ่งที่เราคิดเราคิดว่ามันจะยับยุยี่โควิดเราคิดว่ามันจะจบแล้วเพื่อนนะครับราคาบิตคอยน์ลงมาถึง สามสี่ พันนะฮะ pump to the moon นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกลัวมากๆบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบที่เราคิดก็ได้นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไม่ได้มองวันนี้เขามองอนาคตอยู่แล้วนะครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้ Exchange อย่าง Maxbit นะครับหรือว่าเป็นกระดานเทรดสัญชาติไทย ที่เป็นเครือของทางปั๊ม PT นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin อย่างอีเวนต์ Halving ครับ รวมถึงอีกหนึ่งข้อเจ๋งของ Maxbit นะครับ คือการรองรับ Network Tron นะครับ หรือว่า TRC ยี่สิบ เอาไว้ให้เราสามารถโอนเงินเข้าโอนเงินออกผ่านทาง Tron ที่ค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็เร็วมากๆครับ หากใครสนใจนะครับสามารถดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับชาร์ตเอาคอยต่างๆในขณะนี้ต้องยอมรับว่ามันคล้ายๆแบบนี้ซะเหลือเกินนะครับ อันนี้คือ Arbitrum นะเพื่อนๆนะ ก็ถ้าเราดู Arbitrum ตอนนี้เทียบกับช่วงโควิด Bitcoin ตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นราคา Bitcoin นะถ้าเราดูร่วงลงมาจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เพื่อนๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ร่วงลงมา สามพัน กว่า แล้วกลับมาเป็น Reco- V-shape recovery นะครับ ซึ่งตอนนั้นใครก็นึกว่าตายแล้วนะครับ ดูชาร์ตเนี่ยคือหนักหนักกว่าตอนนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปอย่างโหด แล้วก็ all time high แล้วก็ to the moon เลยนั่นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆตัว altcoin เนี่ยลงมาแบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะกลับขึ้นไปเป็น V shape เหมือนอย่างช่วงโควิดได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดหรือมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ ยังไงเตรียมตัวเต็มใจเอาไว้ถ้ามันเกิดยังไงจับจังหวะให้ดีแล้วกันนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ Bitcoin นั้น dip ลงมาแล้วกว่า สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ราวๆนั้นนะฮะ ถามว่าเยอะไหมยังไม่ได้เยอะอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ ราคา Bitcoin ยังแข็งแกร่งแทบจะไม่ลงเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราดูรอบก่อนหน้านี้ dip ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบก่อนหน้านี้รอบ dip เดี๋ยว dip ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือรอบนี้ที่ dip ลงมานี่คือ dip น้อยมากๆอะไม่ได้ลงอะไรแรงสักเท่าไหร่เลยนะครับนะ แต่หลายคนก็กลัวมากๆนะครับ หลายคนก็มองว่าจบแล้วนะครับ หลายคนมองว่าจุดจบขาขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งโอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ตราบใดที่ week อยู่ณศูนย์อยู่ผมมองว่ามันยังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้า week มันต่ำศูนย์โอเค อันนี้ก็ต้อง bearish แล้วนั่นแหละนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ระดับ week อยู่ต่ำศูนย์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ liquidation chart กันบ้างนะครับ ในช่วงวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมีการ liquidate position ไปเยอะมากๆนะครับ เยอะที่สุดในรอบปีนั่นแหละ สองวันติดเลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าเราดู สิบสาม สิบสี่ เนี่ยปาเข้าไป หนึ่งจุดห้า billion ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูที่มันใหญ่ๆขนาดนี้ย้อนกลับไปในช่วงปีนี้นะ มีเดือน ห้า เอาเข้าไปมีเดือน March นะครับวันที่ ห้า มีเดือนมกราคมวันที่ สาม นะครับ แล้วก็มีเดือน March วันที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ November สิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะ เวลาที่มีการโดน liquidate หนักๆ ก็คือเส้นสีเขียวๆตรงนี้ผมทำข้อมูลเอาไว้นะฮะ ถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่คนโดน liquidate เยอะๆ มันมักที่จะเป็นจุดที่แบบจุดจบขาลงนะครับ มันก็คือจะขึ้นนั่นแหละนะครับนะ อันนี้คือ สี่ห้า รอบก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราดูอ่ะ รอบตอนเดือน November สองพันยี่สิบสาม นะฮะ กลับขึ้นมานะครับนะ อันนี้คือโดน liquidate หนักมากนะ อันนี้คือเป็น เวลาที่โดน liquidate หนักๆอ่ะ แดงยับยับอ่ะนะฮะ โอเค ก็พัมนะครับนะ รอบนี้เหมือนกันพัมขึ้นมานะครับ รอบนี้เหมือนกันพัมขึ้นมา รอบนี้เหมือนกันพัมขึ้นมา รอบนี้จะพัมหรือเปล่า คงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้ามันจะพัมขึ้นไปเนี่ย ก็คงจะทำให้หลายๆคนยิ้มได้นะครับนะ โดยเฉพาะสายกระทิงแต่สายหมีคงจะเซ็งๆนะว่าเฮ้ยทำไมมันลงแล้วพอฉันขายปุ๊บแล้วมันขึ้นนะครับนะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเฉลยออกมายังไง ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับ อันนี้เป็น total สาม หรือว่า altcoin market cap ที่เอา Bitcoin แล้วก็เอา Ethereum ออกไป นอก matrix นี้นะครับนะ เราจะได้พอเห็นว่า market cap เนี่ยมันเติบโตยังไงนะครับ หรือว่า altcoin ต่างๆ เติบโตยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในขณะนี้โอเคลงมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโหดมากๆนะครับนะในการ dip ลงมาในรอบนี้หนักใช้ได้นะครับ หลายคนก็ไม่ไหวแล้วนะฮะนะโอ้โหลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลายคนก็มองว่าน่าจะจบแล้วนั่นแหละนะฮะก็อาจจะจบหรืออาจจะไม่จบก็ได้ถ้าเราดูในรอบก่อนอันนี้ก่อนที่มันจะขึ้นมันก็ dip ลงไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วถ้าเราดู dip ลงไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคแหละคนก็จะมองว่ามันจะลงนะ แต่บางทีมันอาจจะขึ้นสวนก็ได้นะครับซึ่งบางทีมันไม่ make sense หรอกว่าเฮ้ยโอ้โหมันลงขนาดนี้มันจะขึ้นต่อได้ไงวะ สิ่งที่เห็นเห็นก่อนอันนี้มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะลงมาอย่างหนักตุ้มขึ้นมาลงมาอย่างหนักตุ้มขึ้นมาถ้าเราดูในแต่ละรอบที่ altcoin dip เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเห็นกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะกลับมาเป็น V shape ขึ้นไปได้เลยหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูวันนี้วันจันทร์เนาะรอดูตลาด หุ้นสหรัฐเปิดตลาดในช่วงค่ำๆวันนี้นะครับนะว่าตลาดจะ react ยังไง react ไปในทิศทางแบบไหนนะครับจะดีหรือไม่ดี คงจะไม่มีใครพูดได้ยังไงรอลุ้นช่วงกลางคืนวันนี้ให้ดีนะครับแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยคงจะทำให้หลายๆคนที่ไม่มีของเนี่ยเซ็งๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน dip ลงไปแรงๆแบบนี้แล้วก็กลับขึ้นมาได้อันนี้คือในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากที่เบรกตัว กรอบด้านล่างตรงนี้เนาะ break W pattern ขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นขาขึ้นเต็มข้อนั่นแหละแต่ก่อนที่มันจะขึ้นบางทีมัน dip ลงไปจนคนนึกว่ามันจบแล้วนะครับแต่ประเด็นคือถ้ามันกลับขึ้นมาได้เหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะชาร์ตด้านล่างคือชาร์ต Ethereum นะอันนี้ผมเอาตัวอย่างเอาคอยมาให้ดูว่าเฮ้ยเวลาที่ Market Cap มันขึ้นขนาดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ โอ้โหก็คือเป็นจุดขาขึ้นของเอาคอยหลายๆตัวเลยเพื่อนๆถ้าเราดู ตอนแรกเนี่ยนิ่งๆทรงๆนะค่อยๆขึ้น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 แต่พอกลับขึ้นมาได้อันนี้คือ spike ขึ้นมาแบบแรงมากๆนะครับชันมากๆเลยนะครับขาขึ้นเต็มข้อเลยนะฮะอันนี้คือ Ethereum นะครับเดี๋ยวลองดูตัวอื่นกันบ้างอ่ะลองดูอย่าง เอ ดี เอ ก็ได้นะครับชาร์ตสีเหลืองๆนี่คือ เอ ดี เอ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันกลับมาได้นะครับเหมือนอย่างช่วงนี้ที่คนกลัวเนาะถ้ามันกลับมาได้ เอาคอยต่างๆอาจจะ parabolic ขึ้นไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับนะอันนี้คือในช่วง สองพันยี่สิบ หลัง halving รอบนี้ล่ะ รอบนี้ล่ะ ลงมาขนาดนี้นะฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันกลับขึ้นมาได้ยังไงจับจ้อง altcoin ให้ดีนะครับ บางทีอาจจะ recovery กลับมาอย่างรุนแรงก็เป็นไปได้นะครับ จับจ้องให้ดีนะ และหากใครที่ชื่นชอบในเรื่องของกราฟนะครับ แล้วก็ไม่อยากพลาดข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปใน Discord กันได้นะครับนะ หากใครที่เทรดอยู่แล้วนะครับนะสามารถทักไลน์เข้ามากันได้เลยนะครับนะแล้วก็เข้าไปดู Discord ในเรื่องของกราฟต่างๆที่ห้องแบ่งปันกราฟตรงนี้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลตรงห้องพิเศษตรงนี้ จะได้ดูว่ามันทำยังไงนะครับนะก็เผื่อถ้าใครอยากจะเข้าไปดูกราฟต่างๆนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่แค่กราฟเท่านั้นนะครับยังมีในเรื่องของเครื่องมือในการเทรดต่างๆนะครับก็ใส่เอาไว้ให้แล้วนะครับ กราฟต่างๆนะครับในเรื่องของพื้นฐานในการใช้งานต่างๆเผื่อถ้าใครเป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้กันได้รวมถึงข้อมูลต่างๆก็เต็มที่เลยนะครับในห้อง Discord ลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้พิจารณาคลิปไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ